มาเจอกับ ERC Showtime กันอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้ค่ะจะพาไปดูเรื่องของศูนย์ข้อมูลพลังงาน เดี๋ยวเราจะพูดคุยกับพี่เต้ยนะคะ เลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงาน หรือว่ากกพ.คุณคมกฤช ตันตระวานิชเช่นเคยค่ะ สวัสดีค่ะพี่เต้ยคะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เรื่องของศูนย์ข้อมูลพลังงาน อยากให้พี่เต้ยแนะนำให้คุณผู้ชมหลายๆท่านเนี่ยนะคะรู้จักโครงการนี้ซะหน่อยแล้วก็พูดถึงที่มาที่ไปว่ามันมีความจำเป็นยังไงถึงจะต้องมาจัดตั้งศูนย์ข้อมูลพลังงาน
ครับ สำหรับศูนย์ข้อมูลพลังงานนะครับที่ทางสำนักงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงาน
ค่ะ
ได้ดำเนินการต้องบอกว่าดำเนินการอยู่แล้วนะตอนนี้ก็พยายามที่จะต่อยอดนะเอาไปใช้งานหรือใช้ประโยชน์มากขึ้นนะครับศูนย์ข้อมูลพลังงานเนี่ยคืออะไรนะฮะก็คือศูนย์การเก็บรวบรวมพลังงานทั้งระบบคือปัจจุบันเนี่ยเราก็เผยแพร่อยู่ในรายงานประจำปีของเราอยู่ส่วนหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
เริ่มตั้งแต่ ก๊าซธรรมชาติที่ผลิตแต่ละแหล่งแต่ละแหล่งมาเท่าไหร่เข้ามารวมกันเท่าไหร่มีการใช้แต่ละจุดเป็นอย่างไรบ้างนะฮะส่งออกไปเข้าผลิตไฟฟ้าแต่ละประเภทแต่ละประเภทเนี่ยส่งไปเท่าไหร่มีข้อมูลเก็บบันทึกไว้นะฮะและไฟฟ้าเองเนี่ยก็มาจากแก๊สเท่าไหร่มาจากถ่านหินเท่าไหร่มาจากต่างประเทศเท่าไหร่มาจาก
ค่ะ อ๋อ ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ที่เป็นพลังงานหมุนเวียนเท่าไหร่รวมเข้าระบบแล้วจ่ายให้กับกลุ่มผู้ใช้ไฟไม่ว่าจะเป็นการไฟฟ้าภูมิภาคนครหลวง
อืม ค่ะ
การไฟฟ้าสัตหีบหรือลูกค้าตรงแต่ละรายเท่าไหร่แล้วก็ออกไปสู่ประชาชนแต่ละประเภทก็คือประเภทกลุ่มอุตสาหกรรมกลุ่มบ้านอยู่อาศัยกลุ่มธุรกิจขนาดเล็กขนาดกลางขนาดใหญ่พวกนี้เราเก็บไว้หมดแต่เป็นการเก็บข้อมูลจริงนะที่ได้มาจากตามการจ่ายตังค์
อืม ค่ะ ค่ะ อืม อ๋อก็เหมือนเราซื้อก๊าซธรรมชาติมาเท่าไหร่เนี่ยกกพ.
นะ ใช่ใช่ใช่ นะฮะ
มีข้อมูลอยู่ว่า
นะฮะนะฮะ
ซื้อจากแหล่งนี้เท่านี้แล้วก็มีก้อนของก๊าซธรรมชาติเนี่ยอยู่เท่าไหร่ถูกไหมคะแล้วพลังงานอื่นล่ะคะอย่างเช่นแบบพวกพลังงานแสงอาทิตย์เพราะว่าตอนนี้หลายคนเนี่ยบางบ้านเขาติด
ใช่ ใช่ ใช่นะฮะ นะฮะ อ่าฮะ อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ
โซลาร์เซลล์แล้วก็มีการขายไฟเข้ารัฐด้วยอะค่ะตรงเนี้ย
อ่าฮะต้องเรียนอย่างนี้ฮะว่าเราเก็บหมดนะฮะอันไหนที่มีการขายเนี่ยมันจะมีสถิติข้อมูลการขาย
ค่ะ อ๋อ
นะพวกนี้จะมาหมดก็คือถ้าดูแยกๆเนี่ยอาจจะไม่ค่อยมีประโยชน์แต่ดูพอมารวมกันปุ๊บเนี่ยเราสามารถที่จะมองได้ว่า
อืม ค่ะ อืม
พฤติกรรมแต่ละกลุ่มแบบที่ว่าช่วงโควิดกลุ่มไหนใช้ไฟมากใช้ไฟน้อย
ค่ะ อ๋อ
หรือแม้แต่โรงไฟฟ้าแสงอาทิตย์นะแต่ละโรงแต่ละโรงเนี่ยมีลักษณะยังไงพลังงานลมที่อยู่ที่โคราช
อืม ค่ะ อืม
ที่อยู่ที่สุราษฎร์ธานีประเภทไหนตรงไหนได้กำลังไฟฟ้ามากกว่ากันโซล่าอยู่ที่ตรงไหนได้ไฟฟ้ามากกว่ากันอันนี้เราจะมองจากสถิติข้อมูลแล้วก็เห็นได้ชัดนะอันนี้คือเป็นประโยชน์สำหรับในการศึกษานะครับอันแรกเลยเป็นประโยชน์สำหรับการกำกับ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
นะเพราะว่าเวลาเราทำเรื่องค่าไฟ เราต้องใช้ข้อมูลนี้ประกอบ
อ๋อ
อาจจะต้องเทียบกับทางผู้ได้รับอนุญาตว่าให้มันจริงมันถูกต้องหรือเปล่ามีการตรวจเช็ค หนึ่งประกอบการกำกับนะสองก็
อ๋อ ค่ะ
เป็นข้อมูลที่เราส่งให้ทางสำนักงานนโยบายและแผนประกอบในการทำแผนในอนาคต
ค่ะ
อันที่ 3 ก็คือที่เราคิดไว้เนี่ยนอกจากว่ากำกับอะไรต่างๆแล้วเนี่ยก็อาจจะยังเป็นข้อมูลที่เราจะเอามาสื่อสารให้กับประชาชน อย่างบางทีเนี่ยเราก็จะบอกว่าบางช่วงเราก็จะบอกว่าไฟพีคแล้วนะ
ค่ะ อา
จุดนี้เราก็จะมีข้อมูลให้ประกอบอยู่อย่างปัจจุบันเนี่ยไฟที่ใช้ใน
ค่ะ ค่ะ
สถานีอัดประจุ
ค่ะ
เราก็จะเก็บไว้แล้วก็จะเห็นว่าแนวโน้มเนี่ยมันเริ่มมีการใช้มากขึ้นมากขึ้นตามลำดับ พวกนี้เป็นประโยชน์ทั้งหมดนะครับเพียงแต่ว่า
ใช่ค่ะ
เราจะเอามาใช้ประกอบตรงไหนและอันไหนคือที่เราจะมาสื่อให้ประชาชนเข้าใจเพื่อให้รู้พฤติกรรมการใช้งาน
ค่ะ ค่ะคือหลายคนก็ไม่รู้เนอะว่ากกพ.โอ้โฮมีข้อมูลเยอะมากเลยอยากให้ยกตัวอย่างหน่อยว่าเรารู้ไปทำไมเรามีประโยชน์อะไรตรงเนี้ยค่ะ
ครับ ยกตัวอย่างง่ายๆเลยเนี่ยอย่างปัจจุบันเนี่ยไฟที่เราใช้อยู่เนี่ยประชาชนทราบหรือเปล่าว่าในส่วนที่ใช้เนี่ยมันจะมีพลังงานหมุนเวียนอยู่ประมาณ
ค่ะ
10% ซึ่งตอนนี้รัฐบาลกำลังที่จะเพิ่มตรงนี้อยู่ก็พยายามจะลดไอ้พลังงานที่เป็นฟอสซิล
โอ้ อืม
อันนี้ก็เป็นส่วนที่น่าที่จะมาสื่อสารให้ประชาชนแล้วก็แบบที่เรียนนะว่าแต่ละประเภทแต่ละประเภทการใช้ไฟเนี่ยแนวโน้มมันจะเพิ่มขึ้นหรือไม่
ค่ะอื
แก๊สในแหล่งอ่าวไทย
ม ค่ะ
กำลังจะลดลงหรือเปล่าดูจากสถิติการใช้คือบางทีดูจากสถิติเนี่ยมันก็ไปสามารถมองอนาคตได้แต่ต้องเรียนว่าอันนี้คือข้อมูลการคิดเงินจริงๆนะเวลาเนี่ยมันจะอาจจะเหลื่อมไปสักเดือน2เดือนจากการใช้จริงแต่เราก็พยายามพัฒนาระบบที่เป็นกึ่งเรียลไทม์ก็คือว่า
อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ตรงเลยแต่ตัวนั้นเนี่ยอาจจะไม่ความถูกต้องอาจจะมีการ
อืม
error บ้างนิดหน่อยความผิดพลาดนิดหน่อยแต่ว่ามันก็พอที่จะเป็นตัวชี้ได้ว่าพฤติกรรมอย่างไรอย่างยกตัวอย่างเนี่ยอย่าง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ในช่วงเราทำ FT เนี่ยเราก็ใช้ตัวนี้อยู่ แต่เป็นเรื่องการไฟฟ้าเนี่ยก็จะเป็น
อืม ดูปริมาณการใช้อะ
มอง หนึ่งดูปริมาณการใช้นะเพราะว่าการใช้ไฟในช่วง1ปีเนี่ยอาจจะไม่เท่ากัน
ค่ะ อืม
อย่างพลังน้ำเนี่ยแต่ละช่วงของปีเนี่ย
ค่ะ
ก็จะมีไม่เท่ากันเราก็จะดูว่าช่วงไหนมีน้ำน้อยช่วงไหนการใช้ไฟเยอะเราจะต้องหาอะไรมาเสริมแต่นี่ก็คือเอาพฤติกรรม
โอ้ ค่ะ
การผลิตการใช้มาประกอบในการ
อืม
ทำอัตราค่าไฟต้องเรียนอย่างนี้ฮะถ้าข้อมูลเข้ามาเนี่ยใกล้เคียงข้อเท็จจริงและถูกต้องเนี่ย
ค่ะ อืม
มันก็จะทำให้การบริหารเราเนี่ยมีประสิทธิภาพ
ค่ะ
ถ้าบริหารมีประสิทธิภาพนั่นคืออะไรคือ
อืม
ราคาก็จะลดลงแต่ถ้าเกิดว่าข้อมูลไม่มาเนี่ยแล้วก็มาหรือไม่ถูกต้องการบริหารมีการเขาเรียกว่ามีการเผื่อเยอะอันนี้ก็คือค่าใช้จ่าย
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
เพราะฉะนั้นตัวนี้เราก็เอาตัวข้อมูลเนี่ยเข้ามาประกอบการกำกับมาบริหารให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดแล้วเราก็มีแนวคิดว่าจะส่วนหนึ่งเนี่ยจะทยอยออกสู่ประชาชนให้รับรู้นอกจากเรื่องของค่าไฟ
ค่ะ ค่ะ
พีคแล้วเนี่ยสัดส่วนการผลิตไฟฟ้าจริงๆเป็นเท่าไหร่อะไรยังไงเนี่ยอันนี้เดี๋ยวเราคงจะดูแล้วก็พยายามที่จะเอาตัวนี้มาสื่อสารกับประชาชนให้มากขึ้น
ค่ะ อ๋อ ค่ะ ขณะเดียวกันเนี่ยเรื่องของการรวมศูนย์ข้อมูลว่าข้อมูลเนี่ยทำยังไงให้รวบรวมเอาไว้ในที่เดียวแล้วนำมาใช้นำมาบริหารจัดการให้อย่างมีประสิทธิภาพอะค่ะ
ครับนอกจากตรงนี้แล้วอันนี้คือในส่วนของ
ค่ะ
ข้อมูลพลังงานที่เรามีอยู่ในของเราเองเนี่ย
ค่ะ
อนาคตเราก็คงจะไปประสานกับส่วนอื่นเพิ่มเติมนะไม่ว่าจะเป็น
อืม
อย่างการไฟฟ้าเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยเราทำไม่ว่าจะเรื่องของการขออนุญาตหรือจดแจ้งยกเว้นจะคล้ายๆภาษีแต่ก่อนก็คือว่าถ้าเกิดคุณไปมีสัญญาซื้อขายไฟฟ้าแล้วเนี่ยมาจดแจ้งกับเราเนี่ยมันจะถูกดึงข้อมูลมาขึ้นอัตโนมัติแล้วก็จะมาเพิ่มเติมส่วนนิดหน่อย
อ๋อ ค่ะ ค่ะ อ๋อ
ตัวเนี้ยเรากำลังพัฒนาอยู่และให้มันก้าวหน้าไปในอดีต
ค่ะ
เคยมีแล้วกำลังปรับปรุงระบบอยู่นะฮะแล้วก็ในอนาคตเนี่ยอาจจะมีการเอาข้อมูลตัวนี้ไปทำระบบ AI เพื่อที่จะดูในอนาคตว่าพฤติกรรมอย่างเงี้ยจะเป็นยังไงแล้วก็ไปสอดรับกับเรื่องของค่า CPI ต่างๆเนี่ยว่าค่าไฟเนี่ยมันแปรผันตาม CPI เชื่อไหมครับว่าค่าไฟเนี่ยเราตาม CPI เลย
โอ
ไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่เลยถ้าเกิดว่าดัชนีผู้บริโภคเพิ่มเราก็เพิ่มตาม
้
อันนี้คือตัวอย่างเนี่ยถ้าได้ข้อมูลพวกนี้ไปเปรียบเทียบกับข้อมูลพฤติกรรมของผู้บริโภคหรือข้อมูลในเชิงเศรษฐศาสตร์ด้านอื่นเนี่ยมันก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถเข้าใจบริบทของประเทศไทยแล้วก็
อืม ค่ะ อืม
การใช้พลังงานของประเทศไทยมากขึ้น
ค่ะทีนี้ตอนนี้ต้องถามว่าความเป็นศูนย์ข้อมูลพลังงานของกกพเนี่ยนะคะถ้าเราวัดตัวเองเนี่ยตอนนี้มันมีความสมบูรณ์มากน้อยแค่ไหนแล้วแล้วก็มีเป้าหมายยังไงที่จะเดินไปสู่การเป็นศูนย์ข้อมูลที่เบ็ดเสร็จแล้วก็มีความสมบูรณ์แบบอะค่ะ
ครับตอนนี้เรียกว่าเราได้ข้อมูลมาระดับหนึ่งแล้วล่ะ
ค่ะ
ในความถูกต้อง step ถัดไปเนี่ยก็คือเป็นการพัฒนาให้มีความถูกต้องมากยิ่งขึ้น ลงรายละเอียดมากยิ่งขึ้นคือตอนนี้มันใช้งานได้ละแต่ว่าพอแบบที่ผมบอกว่าบางอันเนี่ยพอลงไปลึกๆเนี่ยมันอาจจะมีความผิดพลาดหรือมีอะไรบ้างก็พยายามพัฒนาต่อไปเพราะว่าถ้าเราไม่ได้ใช้เนี่ยเราก็ไม่สามารถที่จะพัฒนาต่อ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็พยายามเอาข้อมูลที่มีอยู่เนี่ยมาใช้แล้วก็มาพัฒนาต่อประกอบกับการวิเคราะห์
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
แล้วก็ดูว่าเราจะมีส่วนที่เราต้องการอะไรอีกเพิ่มเติมก็จะเอาเข้ามา อย่างข้อมูลตอนนี้มันก็มีข้อมูลเรื่องการปลดปล่อยมลพิษก็มีบางหน่วยงานหลายหน่วยงานก็ขอข้อมูลเราไป
อืม โอ้
ว่าปลดปล่อยเท่าไหร่อะไรยังไงอย่างโซล่าบ้านอยู่อาศัยเนี่ยก็มีคนถามเยอะว่าตอนนี้ติดตั้งไปแล้วกี่หลังเท่าไหร่แล้วก็บางอันเนี่ยเราก็เอาตัวนี้ไปลง
ค่ะ ค่ะ อา ค่ะ
GPS ก็ขึ้นแผนที่มาปุ๊บเนี่ยเราก็รู้เลยว่า
ค่ะ
โรงไฟฟ้าประเภทไหน อยู่ตรงไหนของประเทศไทยอยู่ตรงไหนเยอะ
อ๋อ
อย่างเชื่อไหมครับว่าโรงไฟฟ้าแสงอาทิตย์เนี่ย
ค่ะ
ในภาคใต้เราแทบไม่มีเลยส่วนใหญ่จะมาอยู่ที่ภาคอีสานและลมมันก็มีอยู่ไม่กี่ที่
อา อื
ที่มันเป็นลักษณะลมมาจริงๆอะไรพวกนี้มันก็จะทำให้เราพัฒนาแล้วก็นำไปใช้ประกอบ
ม ค่ะ ค่ะ
การต่างๆในอนาคตได้เพิ่ม
โอ้แล้วเรื่องของ real time อันเนี้ยค่ะมันเกี่ยวข้องด้วยไหมคะเพราะว่าถ้าข้อมูลมันเร็วลึกเนี่ยมันก็จะยิ่งทำให้การทำงานมัน flow มากขึ้นใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับถูกต้องเลยครับถ้าแต่ที่บอกอ่ะที่ผมแจ้งเมื่อกี้นั่นก็คือว่า ข้อมูล real time เนี่ยบางอย่างเนี่ยเราก็ไม่สามารถได้ real time 100%
ค่ะ
เนี่ยเพราะว่ามันก็มีข้อจำกัดของมันอยู่นะแต่ว่า
ค่ะ
ความถูกต้องเนี่ยเป็นเรื่องหนึ่งเพราะว่าบางทีต่อมามัน เขาเรียกว่าข้อมูลมันจะมีตัวแปรบางตัวที่อาจจะต้องไปลบออกไปอะไรต่างๆเนี่ย
อืม
แต่ว่ามันใช้เป็นเขาเรียกว่าเป็นแนวโน้มเนี่ยได้แต่ว่าถ้าข้อมูลจริงๆที่เราใช้วิเคราะห์จริงๆเนี่ยก็จะเป็นข้อมูลที่มาจากการเขาเรียกว่าปรับปรุงแล้วนะคือเป็นหน่วยซื้อขาย
ค่ะ อืม ค่ะ
เราจะใช้ตัวนี้เป็นหลักมากกว่านะครับ
อืมโอ้โหเห็นภาพค่ะ
แต่ถ้าความรวดเร็วเนี่ยเราก็อาจจะใช้ข้อมูลเบื้องต้นที่มาจากกึ่งเรียลไทม์ตัวนั้นมากกว่า
ค่ะ แล้ววิธีการเชื่อมต่อหรือว่าส่งต่อข้อมูลจากหน่วยงานต่างๆเพื่อมารวมศูนย์ที่กกพเนี่ยค่ะเราใช้ขั้นตอนยังไงคะ
ครับถ้าข้อมูลที่เป็นซื้อขายเนี่ยเราส่งผ่านแพลตฟอร์ม
ค่ะ
เข้ามาแต่ว่าข้อมูลที่เป็นเรียลไทม์เนี่ยก็อาจจะมีการเชื่อมต่อตรงมีสัญญาณต่อตรงเข้ามาแต่แบบที่บอกว่าเราก็ดูจำนวนอยู่ว่าเอาจำนวนเท่าที่เหมาะสมที่จะใช้
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
เพราะว่าถ้าเกิดเยอะเกินไปเนี่ยมันก็เกิดค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะ
อืมเพราะฉะนั้น
แต่ว่าถ้าเป็นข้อมูลที่เป็นซื้อขายจริงส่งผ่านแพลตฟอร์มเนี่ยอันนี้ค่าใช้จ่ายมันก็เยอะเท่าไหร่ก็มันเป็นข้อมูลที่มันปรากฏแล้ว
ค่ะ อ๋อค่ะทีนี้สุดท้ายแล้วอยากให้พี่เต้ยพูดถึงว่าเป้าหมายของการพัฒนาศูนย์ข้อมูลเนี่ยนะคะในระยะสั้นเนี่ยสิ่งที่เราอยากเห็นเป็นยังไงแล้วก็ในระยะยาวอยากจะเป็นยังไงสำหรับศูนย์ข้อมูลเนี้ยค่ะ
ในระยะสั้นตอนนี้เราใช้อยู่แล้วล่ะส่วนหนึ่งเพียงแต่ว่าเราพยายามที่จะนำมาสื่อสารให้กับประชาชนได้รับรู้
ค่ะ ค่ะ
ต่างๆเนี่ยมากขึ้นแล้วก็ส่วนที่2เนี่ยก็คือในข้อมูลที่มันมีอยู่เนี่ยถ้าเรายิ่งใช้มากขึ้นเนี่ยเราก็ยิ่งจะรู้มากขึ้นว่าอะไรที่เราต้องการเพิ่มเติม
อืมค่ะ ค่ะ
ลงรายละเอียดเพิ่มเติมเราก็จะพัฒนาตัวนี้เพิ่มเติมหลังจากนั้นปุ๊บเนี่ยก็จะเอาข้อมูลส่วนนี้เข้าไป ประมวลผลมองอนาคตต่างๆเนี่ยมากขึ้นยกตัวอย่างโซล่าเมื่อกี้เนี่ยมันก็จะมีโซล่าที่ขายเข้าระบบโซล่าที่ทำใช้เองบางคนก็อยากจะรู้ว่าทำใช้เองเนี่ยมันเยอะไหม
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
ตรงนี้เราก็จะมีข้อมูล record อยู่นะครับ
ค่ะคนที่จะเข้าถึงข้อมูลเนี้ยยากไหม
ครับ มันมีหลายระดับครับต้องเรียนว่าข้อมูล หลายๆอันเนี่ยมันเป็นเชิงข้อมูลส่วนบุคคลข้อมูลเชิงบริษัทคนที่จะเข้าถึงตรงนี้ได้ก็อาจจะเป็นคนที่ต้องอยู่ในสำนักงานหรือเขาเรียกว่าเป็นคนที่ใช้งานจริงๆแต่แบบที่ผมเรียนนะฮะว่าบางส่วนเนี่ยเราจะเอาข้อมูลตัวนี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ส่งสู่ Public ส่งสู่สาธารณะให้ประชาชนรู้เนี่ยมันก็จะเป็นข้อมูลโดยเป็นภาพรวม อย่างเช่นว่าการใช้ไฟฟ้าสูงสุดเท่าไหร่
ค่ะ อืม
จะไม่มีข้อมูลรายบุคคลปรากฏ
อ๋อ
แต่จะเป็นข้อมูลภาพรวม
ค่ะ
หรือเช่นประเภทว่า ไฟฟ้าที่อยู่ในระบบเนี่ยมีพลังงานหมุนเวียนอยู่ 10% เราไม่ได้บอกว่าเป็นของโรงนู้นโรงนี้เท่าไหร่
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นวิธีการเอาออกสู่สาธารณะอาจจะมีข้อจำกัด
ค่ะ
ส่วนหนึ่งว่าเราไม่ได้เอาข้อมูลของ แต่ละบุคคลเนี่ยมาเผยแพร่
อ
เป็นภาพรวมมากืกว่า
มค่ะ
แล้วก็อันหนึ่งคือเป็นภาพรวม2เนี่ยก็คือในระดับประชาชนเนี่ยอาจต้องการรู้ภาพรวม
ค่ะ
มากกว่าลงรายละเอียดเพื่อความง่ายต่อการสื่อสาร
ค่ะ ครบถ้วนนะคะวันนี้ขอบคุณพี่เต้ยมากเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ